ท่านทั้งหลาย คนที่จากโลกนี้ไปแล้ว เขาคนนั้นไม่มีทางหวนคืน คนที่ตื่นจากฝันแล้ว ฝันนั้นก็ไม่มีทางย้อนกลับ การคิดถึงคนที่จากไปไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่การยึดติดและไม่ยอมปล่อย เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะจะทำให้จิตเราเศร้าหมอง แล้วก็จมจมจมอยู่กับความเสียใจ สิ่งที่เราทำได้คือการยอมรับความจริง เข้าใจว่ามนุษย์เรามีการพบและการจากเป็นธรรมดา ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตามสุดท้าย ไม่ว่าจะรักหรือเกลียดกันแค่ไหน เราก็ต้องจากกัน ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ นี่คือความธรรมดาที่ทุกคนจะต้องพบเจอ เช่นนั้นแล้วจงปล่อยให้เวลาได้ซ่อมแซมบางส่วนของชีวิต แล้วก็ทำหัวใจให้เข้าใจถึงความจริง เพื่อที่จะได้มีความสุขอย่างยั่งยืน ดังคำกล่าวที่ว่า กาลเวลาไม่อาจจะรักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริงจะรักษาทุกอย่าง เจริญพร